วัสดีครับ วันนี้ก็จะทำการเราจะเซอร์ไพรส์แอดมินที่อยู่ข้างล่างนะครับนะแอดมินพี่บีนะครับนะข้างล่าง เขาทำงานมา 3 เดือนแล้วก็ อยากจะมีโบนัสให้เขานะครับ ก็วันนี้จะทำการเซอร์ไพรส์ อันนี้เป็นโบนัส 3 เดือนของเขา นะครับ ส่วนคนถ่ายคลิปก็ได้ไปแล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะ
นี่นะครับเราจะเซอร์ไพรส์ พี่แอดมินนะครับด้วยเงิน จำนวนหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันว่า เขาจะเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อคืนเขาเลิกดึกจี้ก็เลิกดึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อคืนเลิกกันประมาณ6 โมงเช้าใช่ไหมเก๋
ใช่ประมาณ
ใช่
ประมาณ6 โมงเช้าเดี๋ยวเราจะไปเอาตังค์ก้อนนี้ไปให้พี่เขาเพราะว่าเขาก็ทำงานกันมาหนักหน่วงทุกคนแอดมินทุกคนที่บ้านนี้ก็ทำงานหนักหน่วงเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับเขาอยู่ข้างล่างใช่ไหมจี้
ใช่อยู่ข้างล่างค่ะ
เราดูต้องซ่อนเราต้องซ่อนไหม โอ๊ย
อะไรอ่ะ
เอาเธอทำอะไรอ่ะ
อุ้ยทำงานเพิ่งเสร็จ ขอนั่งหน่อยนะ
เมื่อคืนเธอนอนกี่โมงอ่ะ
นอน6 โมงเช้าเหนื่อยมาก
นอน6 โมงเช้าเมื่อวานพี่บีไม่ได้กลับบ้านนะครับ
ไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าดิวบอกว่าให้อยู่ช่วยงานดิวนะครับ
เอาไหนบอกว่าจะไม่มา
ฮะ
ไหนบอกว่าจะไม่มา
ก็ มาเฮ็ดอย่างอยู่นี่
โอ้ยเยาว่าสิสร้างตำบักหุ่งมากิน
อ๋อเบื้องหนัง
เออดูหนังดูทีวีไป
อ๋อผู้ใดยกกระเป๋ามาให้นี่
โอ้ย คนขับรถมั้ง
เออ
เอามาให้
ไม่วันนี้ก็ เห็นงานเมื่อย
เออ
เห็นงานก็ดิว เห็นงานอีหยังก่อทำงานกับน้องดิวเนี่ยมีความสุขไหม
ถามว่ามีความสุขไหมมันก็ที่สุดแล้วเพราะว่าการทำงานทุกที่เหนื่อยหมดเนาะ
อ่า อ่า
แต่ว่ากับน้องเราก็รู้สึกว่า มันเหนื่อยแต่มันคุ้มทุกสิ่งทุกอย่าง
ตอนแรกแกทำงานโรงงานนะพี่บีอ่ะ
เหนื่อย
ตอนแรกพี่บีเขาทำงานโรงงานนะครับพี่บีแล้วทีนี้วันนั้นก็ คือแบบว่า ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่
พอดีแบบ เงินเขาเรียกว่าอะไรชักหน้าไม่ถึงหลังเนาะ
ใช่
ก็เลยทักมาของานดิวทำวันนี้ก็จะเข้าเดือนที่3แล้ว
เออ3 เดือนย่างสี่
3 เดือน
มีความสุขนะทำงานถึงแม้ว่ามันจะไกลมาก
ไกลนะ
ไกลนะไกลมากแต่บีไม่เคยหวั่นว่าจะตรงนู้นไกลตรงนี้ไกลแต่คือเต็มที่กับงานทุกวันอะเรารู้ว่าการทำงานของเรามัน
อืม อืม
มันต้องสู้อ่ะ
อืม
ครอบครัวเรารออยู่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องสู้แต่ดิวก็ให้โอกาสบีแบบที่สุด
อืม เออ
สิ่งที่บีได้รับจากดิวมาถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีใครช่วยเหลือบีได้นอกจากดิว
อืม
อันนี้คือกล้าพูดเลยนะ ไม่คือเรื่องจริงที่แบบ ตื้นตันนะบางทีอ่ะ
ไม่ถ้าใครติดตามชีวิต
ใช่คือจะรู้
ดิวกับพี่บีก็ มาด้วยกันตั้งแต่แบบ ยังไม่มาถึงจุดนี้นะแต่ทุกวันนี้ที่ดิวเอาแกมาทำงานด้วยก็คือว่า
ใช่
เออ คือแบบเราอยากให้โอกาสคนน่ะคือแบบบางทีเราอาจจะมีการผิดใจอะไรกันบ้างแต่ก็แบบวันนี้ก็ มันก็
ไม่หรอกการที่เราพูดความจริงมันทำให้
อืม
อีกฝ่ายหนึ่ง ยอมรับในความเป็นตัวตนเราได้ถูกไหม
อืม
ถ้าวันนั้นดิวไม่ให้โอกาสบีวันนี้บีก็ไม่ได้ไปหยุดอยู่ตรงนี้
อืม รู้ไหมตอนนั้นดิวโกรธพี่บีเพราะอะไร
ใช่
แค่แกยืมเงินดิว1,000นะ
ใช่
แกยืมเงินดิว1,000แล้วทีเนี้ยแกบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นพี่เอาใช้นะอะไรเงี้ยพอแกไม่ให้ดิวอ่ะดิว ก็บอกว่าโอ๊ยพี่บีพี่บีทำแบบนี้ไม่ได้นะก็เลยโกรธกันเรื่องมีอยู่แค่นี้อย่างอื่นก็ไม่มี วันนี้ก็3 เดือนแล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะให้อะไร
หนูพอแล้วคือให้มาเยอะแล้วเนาะ ให้เยอะก่อนหน้านี้เขาก็ให้มาตลอดไม่ว่าจะเป็นค่าห้องค่ากินทุกอย่างก่อนงานวันเกิดเขาก็มอบแหวนให้เราวงหนึ่ง
เออ อืม อืมนี่ไงก็เคยซื้อแหวนให้
ซึ่งมันเป็น ใช่ใส่ไว้ตลอด
อืมอันนี้อันเดิมไหมเนี่ย
อันเดิมของแท้ ไม่เคยไปจำนำไหนนะจ๊ะของแท้จ้า
<laughs> เออเออเออ เฮ้ยวันนี้มีอะไรให้ อันเนี้ย เนี่ย อุ้ยยับเลย
เนี่ย
อันเนี้ยซองอะไรก็ไม่รู้อ่ะลองเปิดดู นี่
เนี่ย
<laughs> เป็นไง
เว้ย
เป็นไง
ชีวิตนี้ไม่เคยได้จับเงินแบบนี้เลยอ่ะขอบคุณนะขอบคุณ
เป็นไง
ขอบคุณจริงๆขอให้น้องของบีเป็นแบบนี้ตลอดไป ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแอดมินเขารักนะ
เออ
ทุกคนเขารักแล้วก็ เขาชื่นชมในตัวของดิวถ้าดิวไม่ป้อนงานให้เขาทุกวันนี้เขาก็ไม่มีกิน
อืม อืม
จริงๆทุกคนเลยโคตรเหนื่อย
ดิวเหนื่อยไหมบีดิวทำงานเหนื่อยไหม
นอนเช้าทุกวันบีมองบีรู้เลยว่า น้องกูแม่งโคตรเหนื่อยเลยกูต้องทำให้เหนื่อยกว่าน้องกูกูทำไงก็ได้ให้น้องกูไม่เหนื่อย
อืม อืม อืม
บอกเลย เขาสู้นะเขาเป็นคนที่ มีความแบบอดทนสูงมากบียอมรับนะตัวบีเองเนี่ยบีไม่ได้เก่
อืม อืม
งอะไรเลยแต่บีชื่นชมดิวอีกอย่างหนึ่งคือเขามีความ อดทนมาก
อืม
แล้วก็งานคือเขาสู้มาก
อืม
จนถึงทุกวันนี้นอน6 โมงเช้าทุกวัน
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นเขามีตังค์ ทุกคนเห็นเขารวย ไม่ใช่เขาไม่ทำงานนะคะทุกคนไม่ใช่ว่านอนทุกวัน
ทำทุกวันดิวเหนื่อยทุกวัน
คือเขาทำให้ลูกน้องมีกิน เหนื่อยก็คือเขาเหนื่อย คุณเหนื่อยเท่าไหร่เขาเหนื่อยยิ่งกว่า
อืม อืม
ขอบคุณสำหรับก้อนนี้
อันนี้ก็เก็บไว้เป็นแบบเผื่อได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณจริงๆขอบคุณนะ ขอบคุณ
<laughs> ต้องไหว้น้อง
ขอบคุณ
โอเค
มีได้ทุกวันนี้ก็เพราะน้องเขาดีกับบีมาก
มีอะไรก็บอก
ขอบคุณมาก
อันนี้ก็เก็บไว้เพื่อเป็น อนาคตตัวเองแหละ
ขอบคุณจริงๆ
อย่างน้อยๆก็ได้ช่วยดิว บีก็เหมือนเป็นนั่นแหละช่วยเหลือดิวนั่นแหละในเรื่องของแรงแหละดิวถ้าดิวแรงเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องมีแอดมินอย่างจี้อย่างเงี้ยก็ช่วยกันใช่ไหมจี้
ใช่ค่ะ
จี้ก็นอนเช้าทุกคนก็ happy นี่ก็เป็นโบนัส
ขอบคุณ
3 เดือนที่สัญญาไว้
ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอให้รวยๆ เงินที่ได้มาทั้งหมด บีจะฝากไว้กับดิว ให้ดิวเก็บไว้ให้บีเป็นเงินก้อนเผื่อแบบ
ได้
มีฉุกเฉินอะไร
พี่บีเขาใช้เงินแบบเวลาเขาใช้เงินเขาจะแบบไม่ค่อยคิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่บีเป็นคนใช้เงินเฟ้อมาก
เวลามีตังก็จะแบบ ชอบมาฝากไว้กับดิวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้บีให้ดิวเก็บไว้ให้บี นะ
เวลามีอะไรก็
ใช่
อยากจะใช้อะไรก็บางทีอ่ะเขาไม่ฉุกคิดเขาก็จะไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเราก็จะถามว่าเงินหมดแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นั่นแหละอันเนี้ยก็เอาไว้เป็นอนาคตพี่บี
ขอบคุณ
เผื่อจะได้แบบ
เกิดมากูไม่เคยได้จับเงินขนาดนี้
<laughs> เป็นจังได
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นวะ
แบบไม่เคยเลย เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยเห็น
เออ
เกิดมาใหญ่ปานนี้30 สิ31ก็ยังบ่เคยเห็น
เออเพิ่งได้จับ
เพิ่งได้จับ
ใช่ไหม
ขอบคุณ ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆท่านเลย คือตื่นเต้น จริงๆ
<laughs> คิดว่าจะได้ไหมวันเนี้ย
บีไม่เคยคิด
เออ
ไม่เคยคิด
พี่บีไม่เคยคิดว่าดิวจะเซอร์ไพรส์อะไร
ใช่
ขนาดนี้นะ
บีแค่ทำงานให้บีของบีให้เต็มที่แค่นั้น บีไม่เคยคิดจะหวังอะไร สิ่งที่น้องให้บีทุกๆวันเนี่ย มันยิ่งกว่าเงินเดือน มันยิ่งกว่าสิ่งที่บีได้รับ
อืม อืม
ซึ่งไปทำงานที่ไหนไม่มีหรอกค่ะ
อืม
บีเอาไว้กินหนมนะ บีเอาไว้ค่ารถนะ บีเก็บไว้นะไม่เคยมี
ทุกอย่าง ผู้หญิงคนนี้คือทุกอย่างคือแบบ อาจจะไม่ได้เป็นพี่สาวน้องชายกันจริงๆแต่ก็แบบบางทีก็รักนางอะไรเงี้ยบางทีไปกินเหล้าเมาด้วยกันนางก็พากลับบ้านอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นรู้สึกว่า คือนางเคยพูดนะว่าบีทำงานมา30กว่าปีแล้วอะ คือแบบอายุ30แล้วอะคือแบบไม่มีเงินเก็บเลย
ใช่
ไม่มีเงินเก็บแล้วก็ ไม่เคยคิดว่าจะได้ถึงเงินก้อนหรอกแค่แบบมีใช้ไปวันๆบีเคยบอกว่าแค่บีมีข้าวกินทุกวันบีก็โอเคแล้ว
ใช่ บีเคยพูดตลอด
เนี่ยคือตัวนางอะไรเงี้ย
ใช่
แต่วันนี้ก็เลยเนี่ยแหละให้เรามีความรู้สึกว่าเออถ้าเขาได้มีเงินสักก้อนนึงแบบเผื่อเขาอยากมีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยในชีวิต
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ ทุกอย่าง
เป็นจังได
ดีใจ อยู่ในโตเหมือนนี่ที่ถ้าเขาซื้อใหายเด้
<laughs> โอเค
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
เฮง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 มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุสาธุ คือกันเด้อน้องเด้อ
โอเคครับ